สวัสดีค่ะ ชาววันอังคารที่ยังโสดอยู่นะคะ ช่วงนี้ชาววันอังคารมีแต่คนเข้าหานะคะ คือไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานหรือความรักหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย ทุกอย่างมันวิ่งเข้าหาคุณหมดเลย เพราะว่า ตัวคุณเองอะค่ะ ตัวคุณเองก่อนหน้านี้เหมือนคุณไปทำอะไรมาแล้วแบบตอนนี้มันดูสวยผิดหูผิดตา แล้วก็อยู่ดีๆก็มีเสน่ห์ charming ขึ้นมาเลยนะคะสำหรับเดือนนี้ชาววันอังคารนะคะ คนโสดมีคนเข้ามาให้คุณได้เลือกสรรให้คุณได้ชุ่มชื่นหัวใจแน่นอนค่ะ ไม่ว่าจะเลือกใครเนี่ยคุณเชื่อในสัญชาตญาณตัวเองได้เลยนะคะ โดยเฉพาะเขาคนนั้นที่เกิดในราศีพิจิกนะคะ สวัสดีค่ะ ชาววันอังคารที่มีคู่มีแฟนอยู่แล้วนะคะสำหรับความรักของคุณช่วงนี้เดือนนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะหวานแล้วก็เร่าร้อนเป็นพิเศษเลยนะคะ ไม่มีอะไรน่าห่วงเลยค่ะสำหรับคนมีคู่วันอังคาร แต่นิดนึงค่ะ คนที่อยู่กันทางไกลหรือรักแบบ long distance นะคะหมั่นติดต่อหมั่นโทรหากันอย่าให้ขาดนะคะ เพราะตัวคุณเองช่วงนี้ค่อนข้างที่จะฮอตมีเสน่ห์นะคะ ระวังแฟนเขาจะหึงหวงเอาได้ค่ะ